บรรยากาศเจ๊านี้ครับทุกคน ตอนนี้จะไปเวียง เขาเรียกว่าเวียงแก่นนะครับ ตอนนี้หมอก โอ้โห เยอะขนาดครับ ตังหน้านี่คือแบบ ต้องค่อยๆ ขับไปครับ เพราะว่าบ่ค่อยหันฮะ เพราะหมอกลง ลงเยอะขนาดเลยเนาะ ต้องค่อยๆ ขับไปฮะ นี่ผม โอ้ ทุกคนดูก่ะ แถบแบบสุดๆ เลยอะ นี่ตางจะไปเวียงของเวียงแก่นนะครับ ตลอดข้างทางนี่คือหมอกลง ลงจัดเลย ลงนักขนาดเลย ผ่อหลังรถเนี่ยเหมือนกับหายไป <laughs> ขี้เมฆอะ เดี๋ยวสักกำแหละ ถ้าห่างจากผมไปนะ ระยะประมาณ 100 เมตรแล้วหันแล้วนะครับ เนี่ย ทุกคนดู หน้าบานแล้วนะครับ โอ้โห เจ๊านี้เจียงฮายฮะ ตางอื่นเป๋นไดพ่องฮะ ก็ลองทักทายมา อยากหันเหมือนกั๋นว่า ตางอื่นจะเหมือนผมเขาก่อนะครับ มันจะมีหมอกลงจัดอย่างอี้ก่อนะครับ เนาะ ลองค่อยๆ ขับนะครับ เจ๊า ตอนนี้ 8 โมงป๋ายแล้วครับ ยังหมอกลง ยังบ่จางหายเตื้อนะครับ ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เยอะกว่าเดิมเหมือนฮู้เลยนะเนาะ เอาเหรอ โอ้โห <coughs> เยอะขนาดนั้นเหรอ คนดูก่ะ บ่ใจ้ว่าลงน้อยนะ นักขนาดไหนเนี่ย นี่ขนาดหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนะ โอเค ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อัปเดตบรรยากาศ ความหนาวของจังหวัดเจียงฮายนะฮะ